คือ คือคนเราเนี่ยบางทีว่าเราศรัทธาใครเรานึกว่าเจ๋งเนี่ย แต่พอไปเห็นการปฏิบัติแล้วทิ้งความเพียรเบ็ดเสร็จก็เลยไม่เจ๋งจริงเนี่ย ใจก็เลยหลุดไงใจก็เลยหลุด นั้นปุถุชนเป็นแบบนี้แหละ อย่างที่พวกเราว่าศรัทธากันอะไรกันทั้งหลายเหล่านี้ พอไปเห็นมันไม่เป็นอย่างที่เรายึดถือไว้เดี๋ยวก็หมดศรัทธา หลายคนนะฟังธรรมะมาบอกว่าเออพระอาจารย์ไม่พาปฏิบัติสักทีมีแต่เทศอยู่เงี้ยว่างั้น ก็เลยไม่ฟังธรรมมันก็หมดศรัทธาไง เขาไม่เข้าใจการปฏิบัติมันคืออะไร เขาไปเข้าใจว่าไปนั่งหลับตาอย่างเดียวคือปฏิบัติไง ไปนั่งหลับตาแล้วปฏิบัติไง เขาไม่เข้าใจว่าการปฏิบัติจริงๆมันคือความเข้าใจที่มันเป็นทางมโนทวารน่ะ ที่มีสติสัมปชัญญะที่มีความเพียรที่เป็นตัวขับเคลื่อนน่ะที่ทำให้ชาวนะที่เป็นตัวสติปัฏฐานมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ แล้วก็สิ่งทั้งหลายที่เราไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องมันคืออารมณ์กรรมฐานทั้งหมดใช่ไหม ต้นไม้ก็เป็นอารมณ์กรรมฐานได้บุคคลก็เป็นอารมณ์กรรมฐานได้หญิงชายก็เป็นอารมณ์กรรมฐานได้ คนดีคนพาลคนทั้งหลายเหล่านี้เป็นอารมณ์กรรมฐานได้หมดสรุปก็คือสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์กรรมฐานได้หมดนี่เขาไม่เข้าใจไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยความไม่เข้าใจมันก็เลยช่องมันก็แคบ ก็เลยแคบก็เลยไม่เข้าใจกรรมฐานคืออะไรอย่างนี้เป็นต้นถึงเถียงกันแทบตายเรื่องกรรมฐานเนี่ยนี่เป็นแบบนี้นะ มันก็เลยล่องลึกแข็งทื่อกันอยู่เนี่ยแหละว่างั้นเถอะ พอมองเห็นภาพไหม การฟังพระธรรมและบรรลุเขาก็ไม่เข้าใจว่าฟังพระธรรมมันบรรลุยังไง แต่ถ้าเราเอาสูตรมาอ่านอ่านอ่านกันบ่อยๆอ่านแปลอ่านแปลอ่านแปลเนี่ยมันไม่ถึงหรอก ในยุคนี้จะถึงได้ยังไงเพราะเราไม่เข้าใจอรรถพยัญชนะแล้วก็จะดึงข้อความนั้นมาเป็นหลักการปฏิบัติได้ยังไง มันต้องจนรู้สึกว่าถอดความเหล่านั้นมาปฏิบัติได้เงี้ย คำสอนของพระพุทธเจ้ามันต้องประชุมลงอริยสัจใช่ไหม เหมือนเราพูดเรื่องทานเงี้ย พูดเรื่องทานพูดเรื่องการบูชาเงี้ยแต่ถ้าไม่ลงอริยสัจมันก็มันก็ไม่ใช่แล้ว มันต้องลงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันต้องลงการปฏิบัติสู่ศีลสมาธิปัญญามีพระนิพพานเป็นจุดหมายมันถึงจะชัดใช่ไหมนี้เป็นต้น แม้เราพูดเรื่องการบูชาเนี่ย ว่าการไม่คบคนพาลเงี้ย เออ เป็นพุทธการไม่คบคนพาลอย่างเดียว เป็นปฏิบัติได้ยังไง การคบบัณฑิตเงี้ยการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเนี่ย มันเป็นมงคลสูงสุดได้ยังไง ที่ไหนได้การไม่คบคนพาลก็ดีการคบบัณฑิตก็ดีการบูชาบุคคลที่ควรบูชาแต่ละข้อทั้งหลายแปลว่าท่านทรงแสดงอริยสัจ ก็ไปอยู่ตรงอริยสัจจานิทัศนัง เอตมังคลมุตตมังก็ต้องเอาตัวบทนี้ไปเชื่อม มันก็พูดเรื่องการไม่คบคนพาลก็ต้องเชื่อมลงสู่หลักการปฏิบัติที่แทงตลอดอริยสัจสี่การคบบัณฑิตก็ต้องเชื่อมลงสู่การปฏิบัติให้แทงตลอดอริยสัจสี่การบูชาบุคคลที่ควรบูชาทั้งอมิสบูชาและธรรมบูชาก็ต้องเชื่อมยึดโยงลงสู่อริยสัจสี่มันถึงจะเข้าสู่หลักการการปฏิบัติหลักการคำสอนพระเจ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเรา ฟังแบบผิวเผิน เรารู้เพียงแค่ว่าการบูชาไปบูชาของหอมบูชาดอกด้วยของหอมดอกไม้บูชาสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระเจ้าไปเสร็จปุ๊บแล้วมันจบแค่นี้อันนี้ก็ไม่เรียก อันนี้จะไปต่างอะไรกับการบูชาโดยทั่วๆไปของคนที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่สามารถสรุปหลักการปฏิบัติและยึดโยงลงสู่อริยสัจใช่ไหมหลักการคืออย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้นนั้นถึงบอกมันยาก ในพระสูตรสูตรเดียวเนี่ย มันจึงไม่สามารถที่จะหยั่งลงได้ก็ต้องไปดึงเรื่องราวต่างๆมาบอกเหมือนกัน ตอนที่พระเจ้าสนทนากับปัญจวัคคีย์ไม่ได้สนทนานิดเดียว ดึงข้อมูลที่พระองค์ทรงปฏิบัติมาทั้งหมดมาบอกปุ๊บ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 บอกมา ว่า ทำอย่างไรทำอย่างไรทำอย่างไร ก็งั้นเถอะพอเธอไปแล้วเนี่ยทำยังไง ตอนที่เธออยู่มันเป็นภาระยังไง ว่างั้นเถอะ พอทำมาทึ่งไหม ปัญญวัคคีย์ก็ทึ่งก็ต้องคลายแล้ว อย่างนี้เป็นต้น ก็เลยบอกว่าจุดนี้ไม่ใช่จุดแสดงธรรมในพระเจ้าองค์ก่อนนู่นไปอีกจุดหนึ่ง ในพระเจ้าองค์ก่อนนั้นไปอีกจุดหนึ่งที่ไปสิปตนะก็เลยต้องเดินไปอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง นั้นคำว่าเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสังวิหาติสิปตเนมิคทาเยตัตตะโคภควาปัญจวัคคีย์ภิกขุอามันเตสีเนี่ยอันนี้เป็นนิทานพจน์ นั่นแหละเล่ามานาน เล่ามาตั้งแต่โน้นก็ได้เอาบำเพ็ญบารมีมาก็ได้ จนกว่าจะได้ตรัสรู้ตรัสรู้เสร็จแล้วออกบวชออกบวชมาเบ็ดเสร็จมาตรัสรู้ตรัสรู้เบ็ดเสร็จแล้วเรื่องราวต่างๆผ่านมายังไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามลำดับ จนมาถึงเนี่ย อันนี้คือพระอานนท์เป็นผู้เล่า ไม่ใช่พระเจ้าเล่า แต่เอาเรื่องจริงพระอานนท์เล่านั่นน่ะเล่าตามพระเจ้า อย่าไปหาว่าไม่ใช่คำของพระเจ้าอีกนะ เล่าตามที่พระเจ้าบอกพระอานนท์มาทั้งหมดว่าพระเจ้าบำเพ็ญมาบารมีอย่างไรออกบวชอย่างไรมามาออกบวชไงเดินเจ็ดเก้ายังไงออกบวชยังไงบรรพชายังไงอธิษฐาน ภาวะยังเพศยังไงคติกาลพรหมเอาบาตรมาถวายเป็นต้นยังไงเนี่ย ไล่ตามลำดับพระพุทธเจ้าบอกพระอานนท์พระอานนท์ก็มาเล่าแต่นิทานพจน์ทั้งหลายเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่ใช่คำพูดพระเจ้าแต่พระอานนท์เป็นผู้พูดคนก็เลยไปเข้าใจว่าไม่ใช่พระเจ้าอีกก็เป็นปัญหาอีก เป็นปัญหาอีก นั้นแม้นิทานพจน์เรื่องราวต่างๆก็ต้องพระเจ้าเนี่ยเล่าให้พระนนท์พระนนท์จะไปรู้เองได้ไงใช่ไหม เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเวลาเราศึกษาคำสอนก็ต้อง มองภาพให้ออก พอเห็นภาพไหม อย่างนี้เป็นต้น โอเคยังเนี่ย โอเคแล้ว